กลับเข้าสู่ช่วงพิเศษนะคะ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและค่ะ จะมาพูดคุยถึงเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ช่วยให้นักลงทุนนั้นสามารถสร้างผลกำไรหรือว่าผลตอบแทนนะคะ จากความเคลื่อนไหวของดัชนีหลักทรัพย์ต่างประเทศ ที่สามารถอ้างอิงการซื้อขายได้ทั้งขาขึ้นและก็ขาลง ที่พูดถึงนี้ก็คือตัว DW หรือว่าใบสำคัญแสดงสิทธิ์อนุพันธ์นะคะ ที่อ้างอิงดัชนี S and P ห้าร้อย ความน่าสนใจนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปพูดคุยกันกับคุณนพดลดวงทิพย์เนตรผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจตราสารอนุพันธ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์แมคควอรีประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนพดลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณแพรและก็ผู้ฟังครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้ช่วยอธิบายนะคะ ถึงตัวเครื่องมือตัวนี้นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นั่นก็คือ DW นะคะ ที่อ้างอิงดัชนีต่างประเทศ มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับผมก็อย่างนี้ฮะก็คือตัวของ Macquarie เราเองนะฮะ DW สองแปด เนี่ยเราเปิดตัว
ค่ะ
DW ที่อ้างอิงดัชนีต่างประเทศไปแล้วนะฮะก็คือตัวแรกนะฮะก็คือตัวฮั่งเส็งนะฮะเราเป็นรายแรก และคราวนี้เนี่ยมันได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนมากนะครับผมตอนนี้
ค่ะ อืม
Market Share เรากลายเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็กลายว่านักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจ เราก็เลยมองหาดัชนีต่างประเทศเนี่ย ตัวอื่นๆที่นักลงทุนก็ให้ความสนใจนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เลยมองคิดว่าเออใกล้ timing ที่น่าจะเป็น timing ที่ดีเพราะว่าใกล้สิ้นปีนะฮะแล้วก็คือเรื่องของการเลือกตั้งด้วยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าอ่ะเราลองมาดูดัชนี
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับโดยตัว เอส แอนด์ พี ตัวดัชนีของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองเนี่ยผมคิดว่าเขามีความน่าสนใจตรงที่ว่า เรา เป็นดัชนีที่รวมหุ้นห้าร้อยตัวแรกที่ใหญ่ที่สุดในตลาดของอเมริกานะครับผมแล้วก็
ค่ะ
โดย Market Cap ของเขาเนี่ยประมาณนะฮะก็ประมาณสักเกือบเกือบแปดล้าน แปดล้านล้านเหรียญนะครับผมซึ่งเป็นดัชนีที่ ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็ จริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัว ความน่าสนใจถัดมาเขาเนี่ยตัวดัชนีของเขาเองเนี่ยรวมหลายๆอย่างเข้าไปนะฮะหลักๆแล้วเนี่ยก็คงเป็นหุ้นพวกกลุ่ม Tech Stock นะครับผม
อืม
ซึ่งแตกต่างกับ เซ็ตห้าสิบบ้านเราเลยนะครับผมซึ่งเซ็ตห้าสิบบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดสมมติ ทางคุณแพรลองดูเนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นหุ้นของกลุ่มพลังงานนะครับถัดมาก็จะเป็นพวกหุ้นกลุ่มแบงค์นะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติมาดู
ค่ะ
เอส แอนด์ พี เนี่ยความน่าสนใจเขาเหมือนเป็นพวกดัชนีโลกใหม่นะฮะก็คือ
ค่ะ
มันก็จะมารวมในเรื่องของหุ้น Tech Stock หลักๆแล้วเนี่ยหุ้น Tech Stock เนี่ยที่ที่เราเห็นเนี่ยห้าตัวแรกเนี่ย เป็นอะไรที่คนไทยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Amazon Facebook หรือตัว Google ที่เราเรียก Alphabet นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยความน่าสนใจมันก็มันมันก็มีอยู่โดยโดยที่ว่าเป็นหุ้นที่นักลงทุนไทยเนี่ยเข้าใจหรือว่าเคยรับรู้หรือว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของการลงทุนนะคะ เพราะว่าในตลาดหุ้นไทยกว่าจะพัฒนาในเรื่องของกลุ่มเทคโนโลยีขึ้นมา อาจจะไม่ทันโอกาสการลงทุนของเรานะคะ แถมตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเปิดตัวมาในช่วงจังหวะที่พอดิบพอดีเลย ในช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ถึงความหวือหวาหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยป่วยเป็นโควิดนะคะ ตลาดหุ้นก็ค่อนข้างหวือหวา ตรงนี้เองเนี่ยนะคะ นักลงทุนจะสามารถได้โอกาสจาก time zone ที่มันแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ เพราะว่าพอทรัมป์ป่วยเนี่ยเขาก็จะมีผลต่อการลงทุนของเขาในช่วงเวลาค่ำคืนที่เรากำลังนอนหลับอะค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นเสน่ห์ของตัว
ค่ะ
ตัว DW นะครับผมที่อ้างอิงกับดัชนี
ค่ะ
เอส แอนด์ พี เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเทรดใน time zone โดยปกติถ้าเกิดนักลงทุนที่สนใจจะไปเทรดหุ้นสหรัฐอเมริกานะฮะเขาจะต้องไปเทรด time zone ของเขาก็คือต้องต้องต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปเทรดเวลาของเขาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทาง
อืม ค่ะ
ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด หรือ Macquarie เราเองเนี่ยเราเอาเข้ามาเทรดใน time zone ของเราซึ่งนักลงทุนเนี่ยสามารถ ยกตัวอย่างคุณแพนยกตัวอย่างได้ได้ดีนะฮะอย่างเช่นตอน
ค่ะ
ตอน time zone ที่ทาง ประธานาประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะฮะเขาทวิตเนี่ยนะครับผมมันคือ time zone ที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเป็น time zone ของคน
ค่ะ
time zone ของเวลาในประเทศไทยนะฮะจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่ง
อา
ตอนช่วงเวลากลางคืนนะฮะดัชนีของเขาก็มีความผันผวน
ค่ะ
ตลอดระยะเวลานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็เป็นเสน่ห์ของตัว DW ที่อ้างอ้างอิงดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั่นเองนะครับผมฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับนักลงทุนไทยเลยแต่กลับเป็นกลับกลับเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำไปนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ในการเทรดนะครับนักลงทุนไทยสามารถที่จะเทรดตัว ตัวนี้ได้ตั้งแต่ตอน สิบโมงนะครับจนถึง
ค่ะ
สี่โมงครึ่งบ้านเราไม่มีไม่มีพักเบรกนะครับผมสามารถซื้อขายกับทางสามารถซื้อขาย
ค่ะ
ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ที่อ้างอิงกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้ตลอดระยะเวลาเลยนะครับผม
ค่ะ ทันทีที่รับข่าวเราก็สามารถเทรดแล้วก็ซื้อขายได้เลยนะคะ นอกเหนือจากนี้เราจะสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้นะคะ เป็นประโยชน์ต่อการลงทุน เพื่อที่จะรับโอกาสความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นในการเลือกตั้ง หรือว่าช่วงของการดีเบตของสหรัฐยังไงได้บ้างไหมคะ
จริง จริงๆหนึ่งในจุดประสงค์ของเราตอนที่ออกมาใน
ค่ะ
timing เนี้ยนะครับเราก็ดู timing ว่าใกล้เดือนพฤศจิกายนที่จะเป็น
อา
เป็นเป็นฤดูของการเลือกตั้งของเขานะครับผม
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยดัชนีของเขาเนี่ยจะมีความผันผวนค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็ตอนช่วงประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาของ เป็นช่วงเวลาในช่วงเวลาเทรดของในในบ้านเรานะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่าดัชนีเนี่ยจะค่อนข้างมีความผันผวนแล้วก็ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นด้วยซ้ำไปนะฮะดัชนีต้อง ก็คาดได้ว่าก็คงมีความผันผวนแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมตัวความน่าสนใจของ DW เนี่ย มันมีทั้ง call ทั้ง put นะครับผมฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่นักลงทุนมอง
ค่ะ
ว่า ดัชนีจะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นเนี่ยเขาก็สามารถลงทุนในตัว call DW ได้นะฮะส่วนในกรณีที่เขามองว่า bearish หน่อยหรือว่ามองว่าดัชนีจะปรับตัวลดลงเนี่ยเราก็มีตัว put เนี่ย ไว้รองรับนะฮะนักลงทุนในการลงทุนได้นะครับผม
ค่ะมีรหัสอ้างอิงไหมคะสำหรับตัว call แล้วก็ put ค่ะเผื่อว่านักลงทุนจะได้ไปศึกษาเอาไว้ก่อนนะคะ
จริงๆรหัสอ้างอิงของเราเนี่ยมันขึ้น
ค่ะ
นักลงทุนคนไหนที่สนใจนะครับผมง่ายๆเลยฮะก็คือพิมพ์บนสตรีมมิ่งฮะ
ค่ะ
เอส พี เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยสองแปดนะครับผมตรงนั้นเนี่ยจะขึ้นมาทั้งหมดเลยมันจะมีทั้งตัว
ค่ะ
call แล้วก็ตัว put นะครับผม
อา
นักลงทุนที่สนใจนะครับผมจริงๆแล้ว อยากจะให้ลองเริ่มต้นจากการที่เข้าไปดูข้อมูลบนเว็บไซต์ของเราก่อนนะครับในเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะมีข้อมูลต่างๆค่อนข้างเยอะนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวการเริ่มเทรด DW ที่อ้างอิงดัชนี เอส แอนด์ พี อย่างไรบ้างนะฮะตรงนั้นเนี่ยจะมีข้อมูลไว้ทั้งหมดนะครับผม
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็สามารถเทรดได้แล้วใช่ไหมคะเราเริ่มเปิดการซื้อขายตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
ตัวนี้เนี่ยเริ่มเปิดการซื้อขายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะก็คือ
ค่ะ อา
วันอังคารที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็
ค่ะ
การซื้อขายเนี่ยจริงๆซื้อขายเหมือนหุ้นธรรมดาทั่วไปนะครับผมขอให้นักลงทุนเนี่ยมีบัญชีที่เทรดหุ้นอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
รู้เครื่องหมายนะครับก็สามารถกดคำสั่งซื้อขายได้นะครับแต่ว่า
อืม
นอกจากตรงนั้นเนี่ยจริงๆเมื่อกี้เนี่ยอยากให้นักลงทุนเนี่ยลองเข้าไปอ่าน
ค่ะ
บทความต่างๆบนบนเว็บไซต์ของเรานะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ให้เครื่องมือของนักลงทุนโดยการที่ว่าเราทำตารางราคาขึ้นมานะครับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้สามารถที่จะ เปรียบเทียบราคาของ ฟิวเจอร์ เอส แอนด์พี
ค่ะ
นะครับกับราคา DW ได้อันนี้ก็จะจะทำให้เรื่องของการเทรด
อ๋อ
DW เอส แอนด์ พี เนี่ยห้าร้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นนะครับผม
ค่ะก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ แมคควอรี ประเทศไทยได้เลยนะคะ
ใช่ครับผมก็เข้าใจว่าตอนนี้ขึ้น
ค่ะ
insertion อยู่นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะก็ลองเข้าไปดูข้อมูลตรงนั้นก่อนนะครับผม
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะต้องบอกว่าโอกาสของคุณผู้ชมนะคะอยู่ในทุกจังหวะวินาทีในการลงทุนในเวลา
สวัสดีครับ
time zone ของประเทศไทยละค่ะยกตัวอย่างนะคะ เอส พี เอ็กซ์ ยี่สิบแปด ซี สองศูนย์หนึ่งสอง เอ นะคะล่าสุดเนี่ยนะคะก็ราคาขยับเพิ่มขึ้นมา สิบสองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ารับข่าวกับทรัมป์นะคะที่ฟื้นตัวจากโควิดด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องมือนึงละค่ะที่คุณผู้ชมสามารถนำมาใช้ในการบริหารจัดการพอร์ตของท่านแล้วก็อ้างอิงดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่มีกลุ่มเทคโนโลยีจำนวนมากเลยนะคะที่ณปัจจุบันเป็นโอกาสการลงทุนของปัจจุบันและก็กระแสโอกาสการเติบโตในอนาคตละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากกันในช่วง Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วสำหรับวันนี้ค่ะพรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ